อะไรเนี่ยโอ้ยมาครับถึงการ์ดตำนานแล้วฮะไอคอนสองใบ โรบินฟาร์เมอร์ซี่ถ้าได้มาผมจะไม่ขายผมจะยอมเล่นตัวแมนยูหนึ่งตัวมาฮะ โรบินฟาร์เมอร์ซี่ อาร์ วี พี มา เฮ้ยเอาเมอร์เก้าเอาละครับก็กิจกรรมกริดกิจกรรมใหม่มาแล้วสำหรับกิจกรรม ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล เนี่ยผมจัดไปเลย สามพัน นั่นเองนะแม่กิจกรรมไม่กิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเพราะว่าทำมาเพื่อนักเตะ liverpool โดยเฉพาะเลยนะนี่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันว่ามาดูว่าวันนี้ผมจะเกลือหรือเปล่าก็มีอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เหรียญนั่นเองครับแต่ว่าเรายังไม่ได้แลกนั่นเองนะครับก็ขออื่นอันดับแรกก็คือเห็นเขาบอกว่าถ้าเก็บเพชรครบตามแต่ละสีเนี่ยมีโอกาสได้ของตามนี้เลยนะผู้ชมนะแล้วก็นี่ยิ่งถ้าเรามีไอ้นี้เหรียญเยอะเท่าไหร่เราก็รับตรงนี้ได้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับมันกิจกรรมยี่สิบสอง ที วาย ที่ผ่านมาเลยก็มีสองรูปแบบให้เราเลือกนั่นเองแต่เราก็เป็นรูปแบบที่หนึ่งดีกว่านะครับเราแลกไปก่อนเลยครับป้าบได้มาทั้งหมดสองร้อยแปดสิบเจ็ดเหรียญของเรานั่นเองนะครับมามันก็ไม่ถึงสามร้อยเนาะอันดับแรกมันก็จะอยู่ข้างล่างนี่เราได้ถึงข้างล่างเราก็รับรางวัลทั้งหมดไปเลยครับจะได้เป็นโอ้ ยู ซี แอล เก้าสิบหกขึ้นไปนะครับแล้วก็ได้การลุ้นตำนานแล้วก็ได้เงินได้นั่นได้นี่ด้วยนะครับมาครับเราลุยกันเลยครับหนึ่งร้อยครั้งไปกันอย่างว่องไวโอ้โหเราเพชรมาอย่างเยอะแล้วมีบวกแปดสักตัวปะเนี่ยเดี๋ยวดูดิว่าเราได้อะไรบ้างป้าบโอ้โหไม่ค่อยได้ของดีสักเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยครั้งไปกรุณารับเพชรก่อนอ๋อเนี่ยมันต้องให้รับเพชรตรงนี้นะครับอ๋อเคยโอ้ได้การตำนานเลยเหรออันนี้ก็ตำนานเหมือนกันว้าวว้าวหรือว่าเราจะรอรับแบบอันนี้เลยไหมอ่ารับก่อนแล้วกันโอ้โหได้เป็นการ์ดไอคอนร้อยห้ามาหนึ่งใบแต่ว่าอาจจะได้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล มา เราเปิดเงินก่อนดูนะจาก สามพันหกร้อย นะเดี๋ยวเราดูทีละอันเลยนะครับ สามพันหกร้อย โอ้ได้มา หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านแล้วตอนนี้ก็ถือว่าเฟียนี่แล้วก็มีไอคอนสองใบแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านแล้วมาไปที่การ์ดนักเตะก่อนไอ้การ์ดที่แบบว่าเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะยังไม่อัดคลิปตอนนี้ถ้ามันมีอะไรดีๆผมก็จะอัดคลิปมาใส่เพิ่มแล้วกันนะครับก็ก่อนอื่นขอเป็นการ์ดแล้วก็มีการ์ด แอล เอช บวกแปดนะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับไอ้ข้างบนเนี่ยเอาไว้ก่อนเลยยังไม่เปิดแน่นอนเราเป็นใบนี้ก่อนละกันมีโอกาสลุ้นบวกแปดนะไปฮะ back to back บวกแปดโชว์เข้าไป มาโอประตูฮะประตูเบอร์ยี่สิบสอง เป็นซิมมงมินโยเล่บวกแปดนะโอ้โหมีแล้ว ผมมีแล้วดิซิมมงมินโยเล่ฮะบวกแปดมีแล้วมีแล้วแต่ก็ยังดีที่เป็น liverpool นะฮะเป็นใบนี้แล้วกันสามใบแล้วมีโอกาสลุ้นถึงบวกเจ็ดเลยนะครับ ซิมมงได้บวกแปดแล้วถือว่าเฟียละมาโอ้โหเป็น พี เอ็ม ซี อย่างนี้เบอร์สิบข้อมือนิดๆโอ้โหเป็นหลุยคอต้าเหรอเป็นจอร์จี้ฮาจี้บวกเจ็ดนะครับเป็นหกร้อยแปดสิบห้าล้านนั่นเองครับแล้วก็ได้ใครโอ้โหเฟอร์นันโดสองตัวเลยเยโดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเป็นใบต่อไปเลยนะครับใบนี้เลยแล้วกันร้อยสี่มา ขอจำแจมมา โอ้โหเป็นประตูโอ้โหซานี่มาเลยอ่ะอันนี้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล ปะเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล เลอรอยซานี่นะฮะ อืมมาแล้วครับยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล เลรอยซาเน่ตัวแรกของเราครับแต่หนึ่งร้อยสี่เลยนะครับ เก็บเป็นใบนี้ไปก่อนนะครับนะขอเป็นยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล หรือไอคอนก็ได้แต่ไม่เอา back to back เด้อ นั่นไงไม่อยากได้อะไรปุ๊บมาอย่างนั้นเลยฮะเบอร์เก้าครับสเปนครับใครครับเนี่ย โมราต้ายี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล มาเพื่อแต่ก็ขอก็คือได้ไงยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล นะแล้วก็ต่อไปเป็นการ์ดอ่าร้อยสามมีโอกาสลุ้นบวกห้าไม่แน่เลวานดอฟสกี้บวกห้า ยี่สิบสอง ที วาย เฮ้ยเอาไม่แน่โอ้โหเบอร์สิบเจ็ดเควินเดอะบอลโอ้อาร์เจนตินาอีกใครเนี่ยกองหลังเหรอ บวกสี่เป็นโรเมโรนะครับก็อันนี้เป็นกองหลังสเปอร์ก็ถือว่าเล่นดีนะวันนั้นที่แบบว่าเจอกับแมนซิตี้นะครับก็มีช็อตเวิร์ทำเสียจุดโทษเหมือนกันนะคนนี้แล้วต่อไปก็เป็นการ์ดอ่ะเป็นดาร์ฟสองร้อยโอ้โหดาร์ฟสองร้อยแต่บวกห้าเลยนะเอาเป็นการ์ดเก้าสิบหกก่อนละกันโปะ คืออยากได้ไทเลอร์มอร์ตันอ่ะตอนเนี้ยโอ้โหเราเป็น แอล เอฟ ซี เฮ้ย เอาโอ้โหโรเบิร์ตสันนะโอ้โหโรเบิร์ตสันยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล นะครับห้าร้อยหก ห้าร้อยหกล้านนะครับโอ้โห liverpool มาเยอะนะโอ้วันนี้ liverpool มาเยอะเหมือนกันนะครับขอ liverpool นี่มากันเพียบเลยนะบวกห้านี่เอาไว้ก่อนละกันครับขอเป็นเปิดเป็นการ์ดใบนี้ก่อนละกันมีโอกาสลุ้นไอคอนนะยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล ขอแจมๆละกันเพื่อนเออยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล สวยโอ้โหแล้วเบนเฟก้าใครมาเนี่ยอาร์เจนตินา โอตาเมนดี้เออไม่ใช่โอตาเมนดี้ หกร้อยห้าสิบล้านนั่นเองครับโอตาเมนดี้นะครับเคยอยู่กับแมนซิตี้ด้วยสำหรับตัวนี้มาครับ stat ร้อยสี่สองใบ โปะทีละใบฮะ เยี่ยม เอ้ยเอาไอคอนเอาแล้วครับเบอร์สิบวานเบอร์ซี่โอ้อังกฤษโอ้โห ไอเรานี่คือแบบว่าลุ้นฟันเบอร์ซี่เลยนะโอ้เป็นเทรดดิ้งเชอร์ลิงแฮมนะครับสี่ร้อยล้านเท่านั้นเองไอคอน อีกใบหนึ่งมา ขอแจ่มๆแล้วกันเพื่อน ยี่สิบสองทีไว้เบอร์สิบ อังกฤษโอ้โห เทนเนสเดอร์อาโนนะครับโอ้โห ไม่แพงอาโนไม่แพงโอ้แล้ว liverpool มากันเพียบเลยนะครับเนี่ยโอ้โหขอ liverpool liverpool มากันเพียบเลยนะครับอยากได้ไทเลอร์มอร์ตันนะไม่ใช่อะไรมาครับการ์ดนี้เอาเป็นเอาเป็นสามสิบก่อนละกัน โอ้โหแล้วแพงสุดเป็นคิริยันนะฮะ ไทเลอร์มอร์ตันมาโอลิกี้มาดีใจเลย จังหวะ อินเตอร์มิลานโอ้โหเอดินเชโก้เหรอ โอ้เชโก้มาเพื่อไม่ได้อยากได้เลยนะเอดินเชโก้ ไปซะเพื่อนกิจกรรมนี้จริงคือยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล มันตัวแพงมันไม่ค่อยเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าถามว่าได้ของดีไหมก็อาจจะได้ของดีนะครับแล้วก็ไอคอนห้าใบมาครับดาร์ฟสองร้อย ดาร์ฟสองร้อยขอเป็น liverpool พอบวกห้าไป ไทเลอร์มอร์ตันบวกห้า เฮ้ยแดงโอ้โห แดงๆไอ้นี่นึกว่า liverpool โอ้ไม่แพงดิตัวเนี้ยโอ้โหเห็นสีแดงๆนึกว่า liverpool มานี่เฮรอแล้วนะเมื่อกี้ไปฮะบวกแปด ดาบร้อยมาบวกแปด ขอเป็นแบบเอาเฮ้ยไอ้บูลินมาจากไหนเนี่ย <laughs> อย่าอย่าอย่าได้นะมึงอย่าได้นะมึง แอล เอช มาละ ทีมชาติโอ้โหทีมชาติอะไรกูก็ไม่รู้จัก เป็นลินคอนโอ้โหสองพันล้านตัวอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ยมาครับถึงการ์ดตำนานแล้วฮะไอคอนสองใบโรบินฟาร์เมอร์ซี่ถ้าได้มาผมจะไม่ขายผมจะยอมเล่นตัวแมนยูหนึ่งตัวมา โรบินฟาร์เมอร์ซี่ อาร์ วี พี มา เฮ้ยเอาเบอร์เก้า โอ้โหเวลโอ้โหเยันรัดดิเพื่อนโอ้โห liverpool จ่ายอีกแล้ว โอ้โหแย่ละ อีกใบหนึ่งเหรอคุณผู้ชม ขอโรบินได้ไหมอะฟานเพอร์ซี่อะ โรบินฟานเพอร์ซี่ลูนี่ก็ได้ขอสองตัวเนี้ยสักตัวหนึ่งหรือตอเลสก็ได้ถ้าดวงดี อาร์ ไน ไปเลย ไป โรบินฟานเพอร์ซี่ขอร้องละมาแล้ว โอ้โหเบอร์สิบเบอร์เยอะซะด้วยฝรั่งเศสใครเนี่ย เอส ที เนี่ย โอ้แล้วเป็นเทเซเก้นะไม่แพงเลยแต่ละตัวโอ้โหถูกกว่าเอียนรัตอีกอะโอ้โห โอ้แล้วก็เดี๋ยวกราฟนี้เดี๋ยวค่อยแบบว่าเปิดให้ดูแล้วกันถ้ามันมีของดีถ้าไม่มีของดีก็ไม่เป็นไรคือตอนนี้ได้มา หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านแล้วนะครับแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านกับนี้ เป็น สองหมื่น สองหมื่น สามหมื่น เอาจริงๆตอนนี้คือได้ประมาณ สามหมื่น กว่าละ สามหมื่น กว่าแล้วแล้วก็รวมเปิดการแล้วน่าจะประมาณ ห้าหมื่น นะนะผมว่านะแต่คือตัว liverpool มาเยอะมากมีเอียนรัตมาหนึ่งมิโนเร่บวกแปดครับ โรเบิร์ตสันเทนมันคือแบ็กซ้ายแบ็กขวาได้หมดเลยก็เป็นเทดดี้เชอริงแฮมครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไงถ้ามีไอ้วิดีโอแบบว่าถ้าเปิดไอ้นั้นได้อะไรอีกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ถ้าไม่ได้อะไรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ มาครับผมบอกเลยว่าอาริซอน ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล เราจะเป็นตัวแรกที่บวกติด
Okay.
โป๊ะ มาเปิดได้บวกสี่เราขึ้นบวกห้าเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มันเสียเวลานะ สาม สอง หนึ่งไปฮะ อาริซองบวกห้า ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล กรู เยี่ยมมันต้องอย่างนั้นดิพวกแต่ดำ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  เย้ เหมือนเขาทำมาเพื่อผมนะครับกิจกรรมนี้เปิดมาได้แต่ liverpool นะครับดูว่าโรเบอร์สันอาโนโจต้าก็มีเนี่ยอาโนอีกแล้วก็โชต้าได้มิโนเล่บวกแปดอีกฮะ ถ้าตัวนี้ติดบวกห้าเมื่อกี้อาริซองติดบวกห้าไปแล้วถ้าตัวนี้ติดบวกห้าอีกก็คือผมบวกต่อกันยังไม่แตกเลยนะไม่แน่เหมือนกันครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ โอลิกิอุสครับ yes อู้ โอลิกิอุสครับติดบวกห้าเรียบร้อยแล้วครับมา ต้องงานต้องงานเยี่ยมแผ่นนี้เฉพาะ liverpool เลยอาจจะไม่แพงแต่ว่าเฟียวฟาวเหมือนกันนะมาครับตัวที่ทุกคนรอคอยนะอีลิกใบยี่สิบนะทุยไม่ใช่อีลิกใบยี่ของเรานะครับได้บวกสี่มาเดี๋ยวเราจะขึ้นบวกห้าไปนะครับมาดูกันว่ามันจะมีโอกาสติดหรือเปล่านะสำหรับอีลิกใบยี่นะครับถ้าติดก็ก็ดีใจด้วยแล้วกันคือผมไม่ได้อินอยู่แล้วนะแมนยูอ่ะไปไปเกาหลีเชียร์แมนยูจัดไป ไปแตกไป แตกไปไม่ต้องอยู่กับทีมผมหรอกผมเชียร์ liverpool อะ โอ้ บอกว่าเชียร์ liverpool มาติดบวกให้โอ้ เอาเรื่องวันนั้นนัดชิงแชมป์เล่นดีเหรอมาคอสอรองโซนะครับมาดูดิว่าจะบวกห้าหรือเปล่าสำหรับยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล หลังจากบวกแปดแหกไปหกตัวติดนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับสำหรับเจ้ามาคอสอรองโซนี่บอกเลยวันนั้นเล่นดีอยู่แล้วนะฮะ กรู มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้าผู้ชมนะ ไอดีตัวเองครับบวกเก้าของชื่อลินคอนนะไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันก็คือแบบมันไม่ได้ใช้อะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะติดนะถ้าติดบวกเก้ามานี่ผมบอกเลยนะว่าเฮลั่นเลยนะบวกเก้านะจะให้อยู่ทีม liverpool ผมเลยนะถ้าบวกเก้านะผู้ชมนะ ก็สำหรับอะไรคือเป็นปีเก้ back to back บวกสามมันก็เป็นอะไรบวกห้าไปเลยนะครับป้องกันอัปเดตซ้ำไม่ต้องนะฮะคอย ชนกันห้าทีกดเมาส์หายปล่อยเลยหนึ่งครั้งละฮะ ห้าครั้งละ กดแช่ฮะเมาส์หายปล่อย เมาส์หายปล่อย บวกเก้าลินคอนโชว์เข้าไปเพื่อน หยิบ